โจทย์กำหนดให้ p เป็นพาราโบลาซึ่งมีสมการเป็น y กำลังสองลบ 2y ลบ 8x ลบ 7 เท่ากับ 0 ซึ่งมี L เป็นเส้นไดเรกตริก สมการวงกลมซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดโฟกัสของ P และมี L เป็นเส้นสัมผัส สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือสมการวงกลมนั้นคือข้อใดต่อไปนี้ งั้นน้องมาหาจุดโฟกัสของพาราโบลา P และเส้นไดเรกตริก L กันก่อนนะครับ น้องก็มาเขียนสมการพาราโบลานี้ให้อยู่ในรูปของฟอร์มพาราโบลานะครับ ขั้นแรกนะครับน้องก็ย้ายลบ 8x ลบ 7เนี่ยมาไว้ฝั่งนี้ น้องจะได้เป็น y กำลังสองลบ 2y เท่ากับ 8x บวก 7ต่อมานะครับน้องก็มาทำตรงนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังหลังก็คือ1นะครับ บวกหลังกำลังสองก็คือบวก1กำลังสอง แล้วน้องอย่าลืมนะครับอะไรก็ตามบวกเพิ่มฝั่งนี้น้องต้องบวกเพิ่มฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ก็ต้องบวกด้วย1กำลังสอง ดังนั้นตรงนี้นะครับน้องจะสามารถเขียนใหม่ได้เป็น หน้า ลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง ก็คือ y ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เท่ากับ 8x 1กำลังสองได้1 1บวก7ได้8ได้เป็นบวก8ต่อมานะครับน้องดึงสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ออกมาก็คือน้องดึง8ออกมาน้องจะได้เป็น8คูณกับวงเล็บ x บวก1ตอนนั้นน้องก็จะได้สมการนี้อยู่ในรูปของฟอร์มพาราโบลาแล้วนะครับ ต่อมานะครับพี่ถามน้องนะครับว่าพาราโบลาเนี้ยจะเป็นพาราโบลาหงายหรือว่าคว่ำตะแคงขวาหรือว่าตะแคงซ้าย น้องก็ลองดูนะครับ y กำลังสองดังนั้นทิศทางในแนวแกน y ก็เป็นไปได้2ทิศทาง x กำลังหนึ่งดังนั้นทิศทางในแนวแกน x ก็จะเป็นไปได้ทิศทางเดียวนะครับและข้างหน้า x เป็นค่าบวกทิศทางในแนวแกน x ก็ต้องไปทางด้านบวกก็คือไปทางด้านขวา ดังนั้นน้องจึงได้พาราโบลาออกมาเป็นตะแคงขวานะครับ ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับน้อง พาราโบลาตะแคงขวาเนี่ย ฟอร์มของมันก็คือ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ 4c x ลบ h ซึ่งเทียบกันแล้วนะครับ h ก็คือลบ1 k ก็คือ1ดังนั้นจุดยอดของพาราโบลาหรือก็คือจุด hk ก็คือจุดลบ1 1นะครับ และตรงนี้4คูณ2ได้8ดังนั้น c ก็คือ2นะครับ พาราโบลามีจุดยอดอยู่ที่จุดลบ1 1 c คือระยะจากจุดยอดถึงจุดโฟกัสดังนั้นจุดโฟกัสก็คือ ระยะตรงนี้2หน่วยนะครับ จากลบ1เพิ่มอีก2หน่วยก็จะเป็น1ค่า y เท่าเดิมนะครับก็คือ1ต่อมานะครับเส้นตรง L หรือก็คือเส้นไดเรกติก ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับระยะจากจุดยอดถึงเส้นไดเรกติกก็จะมีค่าเท่ากับ c ด้วยนะครับก็คือ2หน่วย ต่อมานะครับโจทย์บอกมาว่าสมการวงกลม มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดโฟกัสของพาราโบลา ดังนั้นจุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือจุดนี้นะครับ และมี L เป็นเส้นสัมผัส น้องก็จะได้รูปวงกลมเป็นรูปนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่วงกลมสัมผัสกับเส้นตรง L นะครับ ซึ่งระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดสัมผัสเนี่ยก็คือ2บวก2ก็คือ4หน่วยนะครับ ดังนั้นน้องจะได้มาแล้วนะครับว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยก็คือจุด11และรัศมีของวงกลมเนี่ยยาว4หน่วย ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ ฟอร์มของวงกลมเนี่ยก็คือ x ลบ h กำลังสอง บวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง โดยที่ hk เนี่ยคือจุดศูนย์กลางของวงกลม h ก็คือ1 k ก็คือ1และ r เนี่ยก็คือความยาวของรัศมีของวงกลมก็คือ c ดังนั้นตรงนี้นะครับน้องก็จะได้เป็น x กำลังสอง ลบ 2x บวกด้วย 1 และตรงนี้นะครับน้องก็จะได้เป็น บวกด้วย y กำลังสอง ลบ 2y บวกด้วย 1 เท่ากับ ตรงนี้น้องก็จะได้เป็น 16 นะครับ1บวก1ได้2บวก2ย้ายมาข้างนี้ได้เป็นลบ2 16ลบ2ได้14 14ย้ายมาข้างนี้ได้เป็นลบ14น้องเรียงมันใหม่นะครับน้องก็จะได้เป็น x กำลังสอง บวกด้วย y กำลังสอง ลบ 2x ลบ 2y ลบ14เท่ากับ0งั้นน้องก็ลองเทียบสมการวงกลมที่ได้มากับที่โจทย์ถามนะครับ น้องจะพบว่ามันตรงกับตัวเลือกที่ 4 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 โอเคนะครับ